มาครับผู้โดยสารเตรียมตัวนะครับ ช่วยไม่ได้ว่ะซ้ายเลย
เอาพิษแลนพาคุณเอาพิสุทธิ์เอาพิษอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้โฟกเดี๋ยวเราจะพาผู้โดยสารไปทัวร์ไดโนเสาร์กันเวนนี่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 โอ้ยอยู่ดีมันก็วิ่งไปอะไรวะผู้โดยสารทุกคนจะปลอดภัย นี่เราจะพาไปดูไดโนเสาร์แบบ Full HD กันนะครับโอ้โห
ไผ่
ไม่กลัวไม่กลัว โอ้ ทุกอย่างปลอดภัยดีครับผู้โดยสารเดินกันครับ ตัวผู้โดยสารแบบดูดิเขายิงเขาทุกคนเลยนะเขามีความสุขมากเลยเห็นไหมแล้วมันไปทำอะไรกันตรงนั้นวะน่ะ เราต้องไปเสือกหน่อยละ ฮะมันขู่กูเหรอไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอโตเกียวดิฟ แหว มาดิมาดิมาดิไม่กลัวนะครับไม่กลัวนะครับไม่กลัวนะ
กลัวนะครับไม่กลัวนะครับไม่กลัวไม่
เฮ้ยชนไม่ได้ชนไม่ได้โอเคขวางทางตึงๆไม่ให้ไปกูจะขวางอะไรไม่ให้ไปไม่ให้ไปอะไม่ให้ไปมาดิไอ้เหี้ย ไม่ให้ไป เฮ้ยกูว่ามันยังมันไม่พอว่ะ ฮ่าสวยงาม เอาละครับผู้โดยสารในรอบนี้เราไม่ได้เพิ่มแค่สองกินพืชแต่เราเพิ่มตัวเหี้ยบางตัวที่เข้ามาในสวนสัตว์เราด้วยเราจะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับโอ้ดูนั่นสิครับคุณผู้ชมว้าวมันจะจ้องล่าใครอยู่สักคนหนึ่งหรือเปล่า ดูนะครับคุณผู้ชมของจริงของจริง อ๋อแล้วครับเกิดการตัวเกิดขึ้นแล้ว ไม่เราต้องเรามันแบบถ่ายทอดสด ทันทุกสถานการณ์โอ้โอ้ตายง่ายจังวะไอ้เหี้ย
หืม
ตายโคตรง่ายเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้ตู้เลย ตายโคตรง่ายอ่ะ
ดอลลาร์
ไปแล้วไปแล้วแหวนเนี่ยสร้างความวุ่นวายแบบโอ้สวัสดีครับเร็วๆๆๆๆนี่จิกมาดิครับ นอนสบายใจมากนะมึงไงไอสัตว์ ฮะเสือกควยอะไร มองควยอะไรไอ้เหี้ย
มีปัญหา
เนี่ยบีบแต่ได้ไหมอย่าบีบแต่มีปุ่มบีบไอ้มึงบีบดิอย่าบีบแต่เนี่ย
มี
โอ้มีปัญหาเหรอฮะมองควยอะไร เออไปลองหัวครับผู้โดยสารโอ้ my god โอ้ยกู วู้มันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะโอ้เฮ้ยไม่มันจะไปทำลายรถ no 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 โอ้ no รถรถรถกูรถกูวู้ไปนะรถ อ้าเฮ้ยนี่ไงสรุปแล้วเออ ไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่งทำไมอ่ะไม่ได้เก่งเฮ้อเชียงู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 ไม่ได้เก่งคุยเลยอ่ะ ไม่ได้เก่งคุยเลย